พูดต่อดีคะพูดอะไรอ่ะ หนูจะพูดอะไรคะ พูดดังๆเลย พูดอะไรคะ พ่อพูดพ่อปะ พ่อ พูดดังๆเลยเหรอ พ่อพูดดังๆเลย ไหนพูดดิคะ พูดดิพูดยังไงอ่ะ พูดยังไงเอ่ย หืม
บอบ
อืม
บอบ บ
อือฮึ
บ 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 อ่ะ
ฝึกพูดไปฝึกพูด ดูกับตัวเอง ฝึกพูดดีดูตัวเองไป อันนั้นไม่ใช่ฝึกพูดอันนั้นแลบลิ้นอย่าพูดแบบเมื่อกี้ปลาปลา ปลาปลาพูดยังไง แมวเอาพูดเป่าเลยเป่ายังไงเมื่อกี้พูดเป่าไง พูดคุณแม่ดิคุณแม่ ว้าย พูดคุณแม่ดิ บอ ฮะ พูดว่าไงบอแบ พูดไงคะบอแบ พูดดิบอยังไง ไปอย่ากดอย่ากด